ปฐมเหตุ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คราวหนึ่ง ตถาคตประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร เมืองสาวัตถี พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์เป็นอันมาก ขณะนั้น มีบุรุษผู้หนึ่งมาจากกาลภายหน้า น้อมนำบทความชื่อว่า ฮีลใจสร้างชาติ มาถวาย กราบลงแทบพระบาทแล้ว กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ โลกในอนาคตเต็มไปด้วยเทคโนโลยีและวิทยาการ แต่ผู้คนกลับอ่อนแอในจิตใจ ข้าพเจ้าปรารถนาให้บ้านเมืองกลายเป็นสถานพยาบาลจิตใจของโลก โดยใช้หลักธรรมของพระองค์เป็นแก่นกลาง จึงขอถวายบทความนี้เพื่อฟังพระวินิจฉัย ภิกษุทั้งหลายได้ฟังแล้ว จึงนั่งเงียบ สำรวมระวังใจ พระศาสดาตรัสขึ้นว่า 1. การเห็นทุกข์ ประตูแห่งปัญญา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ดูก่อนบทความนี้ แม้เขียนด้วยถ้อยคำของอนาคต แต่หัวใจกลับตรงกับธรรมะที่เราตรัสไว้แล้ว เขากล่าวถึงความเครียด วิตกกังวล ซึมเศร้า ครอบครัวแตกแยก ความสิ้นหวังในเศรษฐกิจและการเมือง นี่ล้วนคือ ทุกข์ อันเป็นอริยสัจข้อแรก ผู้ที่เห็นทุกข์โดยไม่เบือนหน้าหนี คือผู้เริ่มเดินบนหนทางแห่งปัญญา เพราะถ้าไม่รู้ทุกข์ ย่อมไม่แสวงหาหนทางดับทุกข์ ในกาลภายหน้า แม้โลกจะเต็มไปด้วยตึกสูง รถไฟวิ่งเร็ว เครื่องจักรอัจฉริยะ แต่ใจมนุษย์ยังเดือดร้อนเพราะกิเลส ความโลภ ความโกรธ ความหลง มิได้ต่างอะไรกับสมัยนี้เลย 2. สมุทัย เหตุแห่งทุกข์ บทความนี้ชี้ว่า แม้ประเทศจะลงทุนในตึก ถนน โครงการใหญ่ แต่ถ้าไม่ลงทุนเยียวยาใจคน ชาติจะอ่อนแรง นี่คือชี้ให้เห็นสมุทัย คือเหตุแห่งทุกข์ เพราะใจที่อ่อนแอย่อมก่อปัญหาใหญ่ ใจที่ขาดศีลธรรมย่อมก่อการเบียดเบียน ใจที่ไม่มีสติ ย่อมตกเป็นทาสของโลกดิจิทัล ใจที่ไม่ฝึกสมาธิ ย่อมฟุ้งซ่านไม่มั่นคง จึงไม่ใช่เพราะสิ่งก่อสร้างหรือเทคโนโลยี แต่เพราะจิตที่ไม่ฝึก 3. นิโรธ สุขจากใจสงบ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มนุษย์จากอนาคตก็ยังเห็นทางออก เขาใช้คำว่าฮิวใจ ซึ่งตรงกับสิ่งที่เราสอนว่า นิโรธ ความดับแห่งทุกข์ จิตที่ฟุ้งซ่านคือเหตุแห่งทุกข์ จิตที่สงบคือเหตุแห่งสุข เมื่อใจได้รับการฝึกด้วยศีล สมาธิ ปัญญา ทุกข์ก็ดับไปตามลำดับ 4. มรรค เส้นทางฮิวใจ ในบทความนั้นมีการกล่าวถึงศีลห้า การฝึกสติ สมาธิ และปัญญา นี่คือมรรคหรือเส้นทางปฏิบัติที่เราสอนมานับแต่วันตรัสรู้ ศีลคือไม่สร้างอกุศลใหม่ รักษากาย วาจา ให้บริสุทธิ์ สติคือไม่ให้ใจตกเป็นทาสแห่งอดีตและอนาคต สมาธิคือพลังใจที่ตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ปัญญาคือเห็นโลกตามความเป็นจริง เส้นทางนี้เองคือการเยียวยาที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงคำปลอบใจ แต่เป็นการแปลเปลี่ยนโครงสร้างจิตใจจากภายใน 5. ศีลห้า กำแพงคุ้มครองโลก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บทความนี้เตือนว่า หากไม่มีศีลห้า คนเก่งจะกลายเป็นคนชั่วที่ทำลายโลก ถูกต้องแล้ว เพราะศีลห้าเปรียบเสมือนกำแพงของโลก ไม่ฆ่า โลกไม่เต็มไปด้วยเลือด ไม่ลัก โลกไม่เต็มไปด้วยการโกง ไม่ผิดในกาม ครอบครัวไม่แตกแยก ไม่พูดเท็จ สังคมไม่ขาดความเชื่อใจ ไม่เสพเมา จิตไม่ขาดสติ แม้ศาสนาอื่นก็ยอมรับศีลเหล่านี้ เพราะคือหลักสากลของความเป็นมนุษย์ 6. สติและสมาธิ แสงไฟกับเสาหลัก บทความแยกแยะสติและสมาธิได้ใกล้เคียง เราขอยืนยันว่า สติคือระลึกได้ เหมือนแสงไฟคอยส่องทาง สมาธิคือตั้งมั่น เหมือนเสาหลักที่ทำบ้านให้มั่นคง สติปราศจากสมาธิ ก็เพียงแค่จำได้แต่ไม่มั่นคง สมาธิปราศจากสติ ก็กลายเป็นความแพ่งมืดไม่เกิดปัญญา ต้องอาศัยกันและกัน จึงก่อผลสูงสุด 7. บุญเก่าและความเพียรใหม่ บทความยังกล่าวถึงบุคคลที่มีบุญเก่า เรียนรู้ง่าย แต่ไม่ทะเยอทะยาน เรากล่าวว่า บุญเก่าเปรียบดังน้ำฝนในสระใช้ไปนานวันก็แห้ง ถ้าไม่เติมน้ำใหม่ด้วยศีล สมาธิ ปัญญา ก็หมดไป ผู้ที่พอใจเพียงผ่านไปได้ คือผู้ยังติดอยู่ในความประมาท แต่ผู้ที่ตั้งใจเอาชนะใจตนเองแม้เพียงเล็กน้อย ก็ยิ่งใหญ่กว่าเอาชนะคนทั้งโลก 7. บุญเก่าและความเพียรใหม่ บทความยังกล่าวถึงบุคคลที่มีบุญเก่า เรียนรู้ง่าย แต่ไม่ทะเยอทะยาน เรากล่าวว่า บุญเก่าเปรียบดังน้ำฝนในสระใช้ไปนานวันก็แห้ง ถ้าไม่เติมน้ำใหม่ด้วยศีล สมาธิ ปัญญา ก็หมดไป ผู้ที่พอใจเพียงผ่านไปได้ คือผู้ยังติดอยู่ในความประมาท แต่ผู้ที่ตั้งใจเอาชนะใจตนเองแม้เพียงเล็กน้อย ก็ยิ่งใหญ่กว่าเอาชนะคนทั้งโลก 7. บุญเก่าและความเพียรใหม่ บทความยังกล่าวถึงบุคคลที่มีบุญเก่า เรียนรู้ง่าย แต่ไม่ทะเยอทะยาน เรากล่าวว่า บุญเก่าเปรียบดังน้ำฝนในสระใช้ไปนานวันก็แห้ง ถ้าไม่เติมน้ำใหม่ด้วยศีล สมาธิ ปัญญา ก็หมดไป ผู้ที่พอใจเพียงผ่านไปได้ คือผู้ยังติดอยู่ในความประมาท แต่ผู้ที่ตั้งใจเอาชนะใจตนเองแม้เพียงเล็กน้อย ก็ยิ่งใหญ่กว่าเอาชนะคนทั้งโลก 7. บุญเก่าและความเพียรใหม่ บทความยังกล่าวถึงบุคคลที่มีบุญเก่า เรียนรู้ง่าย แต่ไม่ทะเยอทะยาน เรากล่าวว่า บุญเก่าเปรียบดังน้ำฝนในสระใช้ไปนานวันก็แห้ง ถ้าไม่เติมน้ำใหม่ด้วยศีล สมาธิ ปัญญา ก็หมดไป ผู้ที่พอใจเพียงผ่านไปได้ คือผู้ยังติดอยู่ในความประมาท แต่ผู้ที่ตั้งใจเอาชนะใจตนเองแม้เพียงเล็กน้อย ก็ยิ่งใหญ่กว่าเอาชนะคนทั้งโลก 7. บุญเก่าและความเพียรใหม่ บทความยังกล่าวถึงบุคคลที่มีบุญเก่า เรียนรู้ง่าย แต่ไม่ทะเยอทะยาน เรากล่าวว่า บุญเก่าเปรียบดังน้ำฝนในสระใช้ไปนานวันก็แห้ง ถ้าไม่เติมน้ำใหม่ด้วยศีล สมาธิ ปัญญา ก็หมดไป ผู้ที่พอใจเพียงผ่านไปได้ คือผู้ยังติดอยู่ในความประมาท แต่ผู้ที่ตั้งใจเอาชนะใจตนเองแม้เพียงเล็กน้อย ก็ยิ่งใหญ่กว่าเอาชนะคนทั้งโลก 7. บุญเก่าและความเพียรใหม่ บทความยังกล่าวถึงบุคคลที่มีบุญเก่า เรียนรู้ง่าย แต่ไม่ทะเยอทะยาน เรากล่าวว่า บุญเก่าเปรียบดังน้ำฝนในสระใช้ไปนานวันก็แห้ง ถ้าไม่เติมน้ำใหม่ด้วยศีล สมาธิ ปัญญา ก็หมดไป ผู้ที่พอใจเพียงผ่านไปได้ คือผู้ยังติดอยู่ในความประมาท แต่ผู้ที่ตั้งใจเอาชนะใจตนเองแม้เพียงเล็กน้อย ก็ยิ่งใหญ่กว่าเอาชนะคนทั้งโลก 7. บุญเก่าและความเพียรใหม่ บทความยังกล่าวถึงบุคคลที่มีบุญเก่า เรียนรู้ง่าย แต่ไม่ทะเยอทะยาน เรากล่าวว่า